สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะเรามาลงพื้นที่กับบริษัทอัศจรรย์นะคะเอ่อเลียบคูคลองนะคะที่เป็นดูเกี่ยวกับแนว urban นะคะ น้องที่มาฝึกงานที่อัศจรรย์นะคะ จริงๆมีทั้งหมด สี่ คนนะคะ แล้วก็ดูแลทั้งหมด สี่ โปรเจกต์นะคะ ได้มุมมอง สี่ แบบเลย แต่ว่าวันนี้ที่มาลงพื้นที่กันจะมี สาม คนค่ะ ก็คือจะมีน้องไอริสนะคะ แล้วก็จะมีน้องนนท์นะคะ แล้วก็จะมีปลื้มค่ะ ที่มาลงพื้นที่ดูกันในวันนี้ เดินกันตั้งแต่ปากคลองตลาดนะคะ ยันสะพานผ่านภพลีลากันเลย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า ระหว่างทางเราจะพบเจอเรื่องราวอะไรบ้างนะคะ แล้วก็วันนี้โอกาสดีที่เราได้มาร่วมกับ community ตรงนี้ด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ จะมีใครมีจากกระทรวงอะไรมาหรือเปล่านะคะ ต้องไปติดตามดูกันค่ะ ไปเลย
ก็ไม่มีอะไรครับ ก็เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเดี๋ยวให้ผู้ช่วยนกในฐานะเจ้าของบ้านนะครับเขตพระนครนะฮะ แล้วก็จริงทำตอนช่วงวิธีเราก็ทำงานด้วยกันตอนที่จัดดอกไม้ริมคูริมคูเมืองเนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวขอเชิญผู้ช่วยนกพูดอะไรสักนิดนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะจัดแบ่งเป็นสองข้างเลย
ครับคืออัศจรรย์เราเป็น partner กับสถาบันคลังสมองของชาตินะครับ แล้วอาจารย์ตั้มก็เป็นหนึ่งในเครือข่ายของเราครับ วันนี้ก็เป็นวันแรกที่ท่านจะเดินไปรอบๆคลองตรงนี้ครับแล้วก็ดูความเป็นไปได้ครับว่าเจอชุมชนเจอประชาชนยังไงอัศจรรย์ก็เลยเป็นส่วนหนึ่งวันนี้ครับที่จะมาเดินแล้วก็มาดูกันว่าวันนี้เราจะจะมาสร้างความร่วมมือตรงไหนได้บ้างครับผม ก็เดี๋ยวไปดูกันครับ
ทางขวานะครับ คุณสันติจะเดิน ฝั่งราชินีนะครับ เป็นสถาปนิกผังเมืองเหมือนกันนะครับ เรียกผมอาจารย์ตั้มเนี่ยง่าย ๆ นะฮะผมจะเดินด้านด้านถนนอัสดางนะครับ ใครจะเดินด้านทางผมก็เดินทางนี้นะครับ
ก็คือให้เราดูแบบทำอะไรบ้าง
ใช่ก็ดูว่าเอา
ข้อมูลที่สนใจในในพื้นที่นะครับ
แล้วก็ให้วงไว้ใช่ไหมคะ แนวต้นไม้เดิมใช่ไหมคะ
แล้วก็พวกสถานที่สำคัญอะไรก็ได้ที่ที่มันสามารถเชื่อมต่อกับคลองได้
เชื่อมต่อกับคลองได้
เออเลยอยากให้ไอริสเออร่างแบบที่เคยร่างที่เราประชุมที่มันเป็นตัว
อ๋อ
อินโฟกราฟิกอะไรอย่างเงี้ยครับว่าวันนี้สิ่งที่ได้มันก็จะเป็นคน
ได้ค่ะ
มีคนไหนกลุ่มไหนสนใจไหมอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วสิ่งที่ได้วันนี้เขาได้อะไรกลับมาบ้างครับเผื่อ เห็นจุดเชื่อมโยงตรงไหนจะได้มาแชร์กันหลังจบตรงนี้
ทุกคนก็สามารถคุยกับ คนในพื้นที่ได้
ได้เลยใช่ครับ
ถามข้อมูลอะไรเพิ่มเติม
ใช่เลย
มีปื้มเหมือนมี Google ปื้มเป็นอะไรครับ
Google Map เปิดได้ไหม
บอกว่าทำยังไงที่จะให้เขตนี้เนี่ย
อันนี้ก็คือตอนนี้เรามาลงพื้นที่กับน้องๆใช่ไหมคะหน้าที่ของน้องแต่ละคนเนี่ยก็คือจะแตกต่างกัน
ไม่รู้สึกแปลกแยกเป็นส่วนหนึ่งของพื้นที่นะฮะนี่เป็น
อย่างเช่นว่าอย่างของไอริสอะเขาก็จะต้องดูผังแล้วก็ mark จุดส่วนปื้มอะก็ต้องช่วยช่วยดู
นี่เป็นเรื่องที่ ที่ภูมิสถาปนิกนะฮะแล้วก็
ผังเหมือนกันจริงๆแล้วปื้มเนี่ยทำด้านของ
urban architect ทั้งหลายนี่ช่วยคิด
post production ส่วนของนนท์เนี่ยจริงๆนนท์อ่ะก็จะดูอยู่อีกทีมนึงแต่ว่าวันนี้ก็คือสามคนเนี้ยมาลงพื้นที่พูดด้วยกัน แล้วก็เลยช่วยดูเรื่อง map กัน แล้วก็เหมือนกับประมาณว่าถ้าสมมติว่ามีความคิดเห็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่ไอเดียลงไปในระหว่างที่เราเดินทางหรือว่าเห็นปัญหาประมาณเนี้ยค่ะ แล้วก็ทางอัศจรรย์เนี่ยก็จะแบบมีเครือข่ายเนาะแล้วก็เหมือนทำงานร่วมกันกับทางอาจารย์ตั้มอะไรเงี้ยในอนาคตต่อไป
ขอขึ้นสะพานดูนิดหนึ่งนะฮะ คือคือจุดนี้ผมเคยมาเดินนะฮะแล้วเนี้ยได้ได้อย่างสวยงามนะครับอันนี้ฝากทีมงานนะครับแล้วก็ฝาก
มีสะพานไหมเนี่ยสะพาน
ทุกมุมจะมีป้อม แม้แต่ที่โรงเรียนราชินีที่เราผ่านมา จะมีป้อมใหญ่ที่สุดใน ในกรุงเทพครับ สร้างสมัยพระนารายณ์นะครับ
สมัยนั้นเลยเหรอ
นะครับ ถ้าตรงนี้จะมองไม่เห็นนะครับ ต้องเดินเข้าไปประมาณสักห้าร้อยเมตรนะครับ
ใกล้จะถึงจุดที่แบบ
จะเจอซุ้มประตูนะครับซึ่งเป็นซุ้มประตูโบราณนะครับ
จุดสิ้นสุดทางที่เราไอ้นี้แล้ว
สร้างตรง
สมเด็จพระราชินีรัชกาลที่ห้านะครับ ท่าน ท่านทรงเกิดปีหมูครับ
ทำดีๆเป็นคลองที่สวยที่สุดในโลกนะครับ
อนุสาวรีย์หมูแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะรีบตามไป
ติดแกรนด์ปารีสเลย
ไปกับปื้มจะไปดูอนุสาวรีย์หมู
อนุสาวรีย์
ตกลงว่ามาทำงานหรือมาเที่ยวเนี่ย
<laughs> ปื้มกำลังคิดอยู่ว่าจะพัฒนาปรับปรุงอะไรยังไงในโซนนี้
คือในวันเนี้ยที่เรามาคือเราได้แบบดูแต่คลองเน้นคลองเน้นสะพานเป็นหลักแต่ว่าสิ่งที่แบบจะทำให้มันยั่งยืนผู้คิดว่าเราน่าจะลงไปถึงแบบชุมชนมากขึ้นว่าชุมชนแต่ที่เขาเป็นยังไงบางทีเขาอาจจะไม่ได้ต้องการคลองที่ดีมีทัศนียภาพที่ดีแต่เขาต้องการการค้าขายต้องการดึงคนเข้ามาก็ได้ผู้คิดว่าโครงการเนี้ยมันเหมือนเป็นแค่จุดเริ่มต้นเล็กๆซึ่งมันน่าจะไปได้ไกลกว่านี้ถ้าแบบมีกิจกรรมเข้ามาช่วย
ถ้าสมมติโปรเจกต์เนี้ยตอนเนี้ยมันยังเป็นแบบ phase แรกแบบ sparkle อยู่อย่างเงี้ยแล้วเราสามารถใช้โซเชียลหรือใช้อะไรก็ได้อะให้มันเกิด movement แบบคนรู้จักว่าแบบเอ้ยมันมีแบบโครงการอะไรทำนองนี้อยู่นะ แล้วมันก็เพื่อ living quality ของคนที่เป็นแบบ citizen ที่อยู่ในเมืองนั้นจริงๆ และทำให้เขาตระหนักถึงอันนั้นได้อะหรือว่าทุกคนก็น่าจะมาร่วมที่แบบรักษา มันไม่ใช่แค่แบบ มันไม่จำเป็นต้องเป็นแบบหน้าที่ของคนกลุ่มเดียวอะก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราใช้โซทำให้เป็น social movement แล้วแบบลากให้ citizen ส่วนใหญ่เข้ามาตระหนักได้ มันก็น่าจะสร้าง impact ได้สูงขึ้น
ผมว่าตรงเนี้ย ถ้าเกิดเราทำให้คลองหนึ่งสวยน้ำใส ว่า เราจะสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวมาจุดเนี้ยได้เยอะ แล้วก็น่าจะพัฒนาชุมชนไปด้วย ชาวบ้านก็จะมีรายได้แล้วก็ เมืองก็จะดูดีครับ
วันนี้นะคะเราก็เดินจนสุดเส้นทางอยู่ที่สะพานผ่านภพลีลาเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องๆก็ได้เรียนรู้ว่าน้องจะต้องมาพัฒนาอะไรบ้างเนาะแล้วก็จริงๆสิ่งสำคัญที่น้องได้เรียนรู้แล้ววันนี้ที่เราได้เดินคุยกับน้องๆไปด้วยในระหว่างทางกันนะคะ ก็คือทักษะความเป็นผู้ประกอบการที่น้องได้เรียนรู้ก็คือการที่ มี connection นะคะ ต้องเข้าหาผู้ใหญ่หรือว่าการที่เราจะพูดคุยยังไงนะคะ เพื่อที่จะให้ได้งานได้โปรเจกต์มา รวมถึงกับมันเหมือนต้องคิดเร็วทำเร็วไปด้วยค่ะ คือคิดไปด้วยว่าจะมีโปรเจกต์นี้พร้อมกับว่าจะมีเครือข่ายนี้ที่จะช่วยเหลือเราได้ ดังนั้นคือตรงเนี้ยก็คือน้องก็ได้เห็นครบเลยนะคะ ที่วันนี้มานะคะ
ที่เนี่ยเหมือนแบบ ให้วิธีการการเข้าหาคนอะเข้าหายังไง แล้วก็อย่างสัปดาห์ก่อนก็ได้แบบไปสุโขทัยมาก็แบบเออไปทำไปแบบ ไปถ่ายสารคดีเราก็แบบได้รู้ว่าเออชุมชนเขาเป็นยังไงเข้าหาเขายังไงอย่างเงี้ยครับ
ก็ได้เห็น collaboration ที่ค่อนข้างใหญ่แล้วแบบเขาก็มารับรู้ร่วมกันว่าควรจะทำอะไรยังไง แล้วก็รอรับ feedback ซึ่งถือว่าดีมากเพราะว่าแบบ มันต้องเริ่มจากจุดอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ ก็รอดูว่า จะมีอะไรเกิดขึ้นและอัศจรรย์สามารถแบบเข้าร่วมโปรเจกต์กับอันนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยเพราะมันมันก็มีเรื่องวัฒนธรรมมี culture อยู่ด้วย แล้วมันก็รวมกับการเป็นอยู่ของคนอยู่ด้วย
มาแล้วครับ บุรุษปริศนา ปิดปากทำไมเนี่ยแล้วแล้ว แล้วจะถ่ายยังไงมันปิดปาก
ปื้มบอกว่าปีหน้าปื้มจะไปฝึก ที่โยธา
ใช่ของที่นี่
คือปื้มแบบจะฝึกงานตลอดชีวิตเลยคือจะไม่ทำงาน
มาไง
บอกรถว่าหยุดแล้วรถก็เลยหยุด เจ๋งปะล่ะ อ๋อเก่ง
ตอนนี้ก็กำลังแสดง music อยู่โอ้โห
นี่ดื่ม
ยี่ห้อน้ำดื่มยี่ห้อน้ำดื่ม
ถืออย่าบัง ถือแบบไม่บัง
เดี๋ยวคราวหน้าเราก็จะ เทปเราจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีนึงดีกว่าว่าโปรเจกต์จะมันขนาดไหนจะแบบใครจะเป็นแบบเอ่อ main หลักของโปรเจกต์นั้นๆอะไรคราวหน้าเราไปดูกันว่าเป็นใครนะคะ